กับเรียนท่านประธานที่เคารพแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
นายกรัฐมนตรีนะคะ เอกเฉลิมอยู่บำรุงนะคะอย่างเป็นทางการนะคะเพราะว่าบนเวทีในตอนนี้เนี่ยเราก็จะมี การแสดงใช่ไหมคะพี่สุวิทย์ของปจหญิงปจหญิง
ข้างขวาของสมการความรัก
ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้า
อย่างสูงสุดนะครับ
น้ำใจไหม
อยู่ในบริเวณนี้เลยครับ
ค่ะได้
เชิญเลยฮะชายระวีครับขอเสียงปรบมือต้อนรับชายระวีหน่อยครับ
จำได้ไหม คำสุดท้ายที่พูดออกมา ลูกบอกผมสัญญา จะจับโจรมาลงโทษลงทัน หยุดนะเจ้าโจรร้ายยอมแล้วก็ จริงๆแล้วมีอัลบั้มเป็นของตัวเองแล้วแต่เพียงแต่ว่า
นี่เธอยังมีหัวใจ อยู่ไหมเธอ
พร้อมทั้งได้จัดทำเพลงรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดขึ้นได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้วกระผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญ
รองนายกรัฐมนตรีนะคะท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะคะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอีกหน่อยครับนี่นะครับนี่นะครับท่านรองนายกรูปหล่อนะ
มาเยี่ยมผม ผมบอกเลยผมไม่เกรงใจกันของการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยรวมตัวกันกับพี่น้องประชาชน
4 3 2 1 เย้
เองนะคะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง
คุณ ทศกรเกิดศิลป์ครับ กฎ1แขวงบางบอนเขตบางบอนคุณเมธาว่องวิวิทย์ไวยทยาครับ ท่านนี้ พี่น้องคนไทยรู้จักทั้งประเทศอยู่แล้วมาตั้ง
ลูกต้องมาตายเพราะลูกเสพยา
ข้างหลังนะครับของว่างนะครับ
ไม่ให้ตรงนั้นนะ